สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่กับ Banana Physics นะครับสำหรับวันนี้ครูก็จะมาสอนนะครับเรื่องระบบหน่วยระหว่างชาตินะครับของม .สี่ เทอมที่หนึ่งนะครับหรือว่าระบบหน่วย เอส ไอ นั่นเองนะครับถ้านักเรียนเรียนฟิสิกส์มาประมาณนึงเนี่ยนักเรียนน่าจะพอนึกออกนะครับว่าวิชาฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชาที่อธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆนะครับทางธรรมชาติ ซึ่ง ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ทางกายภาพแขนงหนึ่งนะครับก็คือศึกษาเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ทีเนี้ยปริมาณต่างๆนะครับ ที่เราสามารถวัดได้ไม่ว่าจะเป็นมวลไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักหรือแรงความเร็วอย่างเงี้ยนะครับมัน ต้องแสดงเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้นคณิตศาสตร์กับวิชาฟิสิกส์เนี่ยก็เลยแยกออกจากกันไม่ได้เราเลยเอาคณิตศาสตร์มาอธิบายฟิสิกส์นะครับเพื่อให้มันเกิดความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เกิดความชัดเจนนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุตินะครับเราจะบอกมวลของนักเรียนนะครับเปรียบเทียบกัน คนนึงอาจจะมีมวลหกสิบกิโลกรัมนะครับและนักเรียนอีกคนนึง อาจจะมีมวล สี่สิบห้ากิโลกรัมอย่างนี้นะครับเราก็จะเห็นชัดเจนว่าพอเราแสดงเป็นตัวเลข ครับมันก็จะเกิดความชัดเจนว่าคนแรกเนี่ยหนัก มีมวลมากกว่านักเรียนคนที่สองนะครับและทีเนี้ยถ้าเราให้นักเรียนสองคนนี้วิ่งนะครับ แข่งกันสมมุติคนแรกอาจจะวิ่งด้วยความเร็ว สามเมตรต่อวินาทีนะครับนักเรียนคนที่สองอาจจะวิ่งด้วยความเร็วห้าเมตรต่อวินาทีเราก็จะเห็นว่าคนที่สองเนี่ยก็วิ่งเร็วกว่านักเรียนคนแรกนะครับมันก็ จะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นทีเนี้ย สมมุติว่าครูบอกว่านักเรียนคนแรกนะครับวิ่งได้ระยะทาง ห้า และนักเรียนคนที่สองวิ่งได้ระยะทางสิบประเด็นมันจะมีปัญหาตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราแสดงแค่ขนาดของตัวเลขเนี่ย ความชัดเจนมันจะไม่เกิด เพราะว่า ถ้าเรามองว่าห้าน้อยกว่าสิบเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ได้เพียงแต่ว่านักเรียนคนแรกเนี่ยเขาอาจจะวิ่งห้ากิโลเมตร และคนที่สองเขาอาจจะวิ่งแค่สิบเมตรก็ได้เพราะงั้นพอมันไม่มีหน่วยเนี่ยเราจะไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ เราเลยจำเป็นจะต้องแสดงหน่วยเข้าไปด้วยนะครับมันก็จะยิ่งทำให้เกิดความชัดเจน และทีนี้นะครับพอเรามีหน่วยเนี่ยปัญหาก็ยังไม่จบครับ ในแต่ละประเทศ นะครับแต่ละพื้นที่ก็จะใช้หน่วยที่มันแตกต่างกันอย่างเช่นนะครับประเทศไทยเราอาจจะใช้หน่วยความยาวเนี่ยนะครับสมัยก่อนนะอาจจะใช้เป็นคืบ เป็นวาหรือว่าเป็นศอกนะครับก็ตามการวัดของแต่ละประเทศฝรั่งอาจจะใช้เป็นฟุตเป็นหลาเป็นไมล์อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนที่เราเคยเห็นเพราะฉะนั้น มันก็เลยจำเป็นนะครับที่จะต้องมีหน่วยที่เป็นมาตรฐานโดย เขาก็มีองค์กรครับที่กำหนดหน่วยมาตรฐานขึ้นมา เรียกว่าหน่วยระบบ เอส ไอ นะครับที่ให้ทุกประเทศเนี่ยใช้เป็นมาตรฐานในการคำนวณแล้วก็บอกหน่วยพื้นฐานในรายวิชาฟิสิกส์นี่ก็ กำหนดโดยองค์กร ระหว่างชาตินะครับ องค์กรระหว่างชาติว่าด้วยการมาตรฐาน ไอ เอส โอ เนี่ยก็กำหนดเป็นหน่วย เอส ไอ The International System of Unit นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูหน่วยฐานนะครับ กันก่อนที่เป็นส่วนหนึ่งในหน่วย เอส ไอ นะครับหน่วยฐานในระบบ เอส ไอ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดหน่วยด้วยกันดังตารางต่อไปนี้เลยเดี๋ยวเราจะสรุปลงไปนะครับ หน่วยแรกนะครับคือหน่วยการวัดความยาว อันแรกเลยครับความยาว เราจะใช้ชื่อหน่วยนะครับในการวัดความยาวก็คือเมตร ความยาวเราจะวัดเป็นเมตรครับสัญลักษณ์ก็ใช้ตัว M เล็ก แทนความยาววัดเป็นเมตรครับ ไม่ใช้กิโลเมตรหรือว่าไม่ใช้เซนติเมตรอะไรทั้งนั้นครับใช้มาตรฐานเป็นเมตรนะครับเพื่อให้มันตรงกัน และ หน่วยที่สองนะครับเป็นการวัดมวลของวัตถุนะครับอันนี้ก็จะใช้เป็นหน่วยกิโลกรัม พอเห็นกิโลกรัมอย่างเงี้ยนะครับหลายคนเนี่ยชอบไปจำสับสนว่ามันคือน้ำหนักนะครับเพราะว่าเราจะพูดติดปากว่าหนักกี่กิโลหนักกี่กิโลนะครับแต่ว่าในทางฟิสิกส์แล้วเนี่ยนะครับกิโลกรัมเนี่ยเป็นหน่วย ฐานนะครับที่เอาไว้วัดมวลนะครับสมบัติของวัตถุนั่นเองนะครับเพราะว่า มวลเนี่ยเป็นสมบัติที่มันติดตัวของวัตถุถ้าครูมีมวลหกสิบกิโลบนโลก ครูก็จะมีมวลหกสิบกิโลบนดวงจันทร์เหมือนกันแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงของดวงดาวเดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทต่อๆไปพูดไว้ประมาณนี้ก่อนว่า กิโลกรัมเอาไว้วัดมวลนะครับสัญลักษณ์ก็คือตัว K กับตัว G อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ หน่วยที่สำคัญอีกหน่วยหนึ่งก็คือเวลาครับนี่ครับ ครับห้าชั่วโมง หกชั่วโมงนะครับหนึ่งวินาทีสองวินาที มันจำเป็นจะต้องมีหน่วยบอกนะครับเพื่อความชัดเจนและเวลาเนี่ยเขากำหนดให้ เราวัดเป็นวินาทีนะครับพอวัดเป็นวินาทีในหน่วย เอส ไอ ก็ใช้สัญลักษณ์ตัว S และต่อไปครับหน่วยที่สี่คือกระแสไฟฟ้า ก็ตั้งเป็นเกียรติให้กับ นักวิทยาศาสตร์นะครับนักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าแอมแปร์เพราะงั้นกระแสไฟฟ้าก็วัดเป็นแอมแปร์ก็ใช้สัญลักษณ์ตัว A ใหญ่ แทนหน่วยที่เอาไว้วัดกระแสไฟฟ้า หน่วยที่ห้านะครับอุณหภูมิ เห็นไหมมีหลายหน่วยมากอุณหภูมิเนี่ยนะครับองศาเซลเซียสนะในหนังเราอาจจะดูองศาฟาเรนไฮต์นะครับอย่างนี้องศาโรเมอร์อะไรเงี้ยก็มีนะครับแต่ว่าในมาตรฐานหน่วย เอส ไอ เนี่ยเราจะวัดอุณหภูมิในหน่วยเคลวินนะครับ ก็ใช้สัญลักษณ์ตัว K แทนหน่วยวัดอุณหภูมิ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยใช้หน่วยเดียวกัน แล้วก็เข้าใจตรงกัน ต่อไปนะครับ หน่วยที่หกนะครับ ก็เป็นการวัดปริมาณสาร เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียน เน้นๆในวิชาเคมีนะครับ ปริมาณของสารเราจะวัดเป็นโมลนะครับ เดี๋ยวเคมีก็น่าจะได้เจอครับในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ ใช้ตัวย่อ เอ็ม โอ แอล ประมาณนี้ก่อน แล้วก็สุดท้ายนะครับ หน่วยที่เจ็ดคือ ความเข้มของการส่องสว่าง อันนี้ยาวหน่อยนะครับ ความเข้มของ การส่องสว่าง เราก็จะใช้หน่วยเป็น แคนเดล่านี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ ตัวย่อก็เป็น ซี ดี นี่นะครับสำหรับหน่วยฐานในระบบ เอส ไอ นะครับ ก็จะมีอยู่เพียงแค่เจ็ดตัวนี้เท่านั้น เพราะงั้น อันดับแรกเราต้องจำหน่วยฐานทั้งเจ็ดตัวเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับ ตัวที่ใช้หลักๆเนี่ยในม สี่เนี่ยก็จะเป็นความยาวมวลเวลานะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะได้เรียนในบทต่อๆไปนะครับ ในระดับม ห้า ม หก อะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยต้องจำให้ได้ก่อน เพราะว่ามันจะมีผลต่อเนื่องนะครับ กับด้านล่างนี่ครับ เป็น หน่วย หน่วย เอส ไอ นะครับ ลักษณะที่สองที่เรียกว่าหน่วยอนุพันธ์นะครับ หน่วยอนุพันธ์เนี่ยเป็นหน่วยที่ประกอบด้วยหน่วยฐาน หลายๆหน่วยมารวมกัน นี่ครับ หน่วยฐานจากข้างบนเนี่ยเจ็ดตัวมารวมกันนะครับ เราจะเรียกว่าหน่วยอนุพันธ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อกี้อ่ะเราพูดถึงความเร็วไปนะครับ ความเร็ว ว่ามันมีหน่วยเป็นเมตร ต่อวินาที นะครับ เห็นไหมครับว่าเมตรเนี่ย มันก็เป็นหน่วยฐาน ของความยาวและ วินาทีเนี่ยมันก็เป็นหน่วยฐานของเวลา เพราะงั้น หน่วยของความเร็วมันประกอบด้วยหน่วยฐาน สองตัว ข้างบนเนี่ยเป็นความยาว ข้างล่างเนี่ยวินาทีเป็นหน่วยฐานของเวลานะครับ เพราะงั้นความเร็วหน่วยเมตรต่อวินาทีเนี่ย ก็เป็นหน่วยอนุพันธ์เออนะครับ หน่วยอนุพันธ์ หรือ ความเร่งนะครับ ความเร่งก็จะวัดเป็น เมตรต่อวินาทียกกำลังสองอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมมันมีทั้ง หน่วยเมตร มีทั้งหน่วยวินาทีอยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้หน่วยของความเร่งก็เป็น หน่วยอนุพันธ์นั่นเอง แล้วก็ยังมีปริมาณทางฟิสิกส์นะครับ ที่เป็นหน่วยอนุพันธ์ที่ประกอบขึ้นจากหน่วยฐานนะครับจำนวนมาก ซึ่งเราก็จะได้เรียนในหน่วยต่อๆในบทต่อๆไปอีกเช่นเดียวกันนะครับ อีกสักตัวแล้วกันนะครับ อย่างนิวตัน หน่วยนิวตันเนี่ยนะครับเอาไว้ใช้บอกแรงนะสัญลักษณ์ก็จะใช้ตัว N แต่นะครับ พื้นฐานของหน่วยนิวตันเนี่ยมันมาจากมวลคูณด้วยความเร่งนะครับ ตามกฎของนิวตันข้อที่สองเนี่ย ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เราก็จะเห็นว่า M เนี่ย หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ความเร่งเนี่ยหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทียกกำลังสองมันทำให้นิวตันเนี่ยเป็นหน่วยที่เรียกว่าหน่วยอนุพันธ์เพราะว่ามันเกิดจากหน่วยฐานหลายๆหน่วยมารวมกันนั่นเองนะครับทีนี้ เมื่อมันเยอะขนาดนี้เราจะจำยังไงหมดคำตอบก็คือเราจะไม่จำครับเราจะจำแค่เจ็ดตัวข้างบน ว่านี่คือหน่วยฐานและเราจะยัดที่เหลือนะครับหน่วยแปลกๆที่ไม่อยู่ในเจ็ดตัวเนี้ยนะครับให้เป็นหน่วยอนุพันธ์นั่นเองนะครับสรุปนะครับว่า ระบบหน่วย เอส ไอ นะครับก็ถูกกำหนดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับกำหนดเป็นมาตรฐานให้ทุกคนเนี่ยใช้ตรงกันนะครับเพื่อสื่อความหมาย และก็เข้าใจไปในทางเดียวกันก็จะประกอบด้วยหลักๆอยู่สองตัวคือหน่วยฐานนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดหน่วยฐานนะครับตามตารางที่เราสรุปไปเลยและหน่วย ที่สองเรียกว่าหน่วยอนุพันธ์ประกอบขึ้นจากหน่วยฐานหลายๆตัวนะครับมารวมกันนะซึ่งมีจำนวนเยอะมากเราไล่ไปก็ไล่ไม่หมดครูเลยยกตัวอย่างแค่บางอันนะครับอ่ะอีกสักตัวสม อย่างเช่นหน่วยที่เอาไว้วัดพลังงานนะครับใช้เป็นจูลสัญลักษณ์ตัว J อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นหน่วยอนุพันธ์เช่นเดียวกันนะครับ นิวตันความเร่งพูดง่ายว่าถ้ามันมันมีหน่วยฐาน ออยู่ในนั้นนะครับ หลายๆตัวก็จะจัดเข้าไปในหน่วยอนุพันธ์ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของหน่วย เอส ไอ นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ